สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt ครับผม นี่ครับวันนี้มาชมคันนี้นะครับ สปอร์ตเท่มากๆนะครับ Almera 2020 นะครับ ใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นสเกิร์ตบวกสปอยเลอร์ 5 ชิ้นนะครับ รุ่น Drive68 Plus นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ชิ้นหน้านะครับ ครอบเต็มทั้งกันชนนะครับผม เสียบเข้าไปใต้ไฟเลยนะครับ ใหญ่เต็มนะครับ เปลี่ยนหน้าตาให้แบบดูดุดันขึ้นเยอะนะครับผม ลองดูใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ สีขาวมุกตัดดำคาดแดงนะครับ รับกันกับสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ด้านท้ายตัวนี้สปอยเลอร์นะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ ยกสูงไม่เจาะตัวรถนะครับ ตรงรุ่น Almera นะครับผม ใส่แล้วเพิ่มความสปอร์ตนะครับโดนใจสายซิ่งนะครับ ชุดนี้ เรามาดูสเกิร์ตท้ายนะครับ สเกิร์ตท้าย ตัวใหม่นะครับ ล่าสุดเลยท่อคู่นะครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ แต่งออกไปนี่หล่อโดดเด่นจริงๆนะครับ ตัวนี้ไม่ซ้ำใครเลย งานแท้นะครับ มาพร้อมโลโก้นะครับ ของแท้ Drive68 Plus นะครับ มีท่อสแตนเลสนะครับ ผมออกตรงกลางนะครับ แบบนี้ ท่อเดิมรถยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ข้างใต้ สนใจชุดแบบนี้นะครับ ลูกค้าทักมาที่ร้าน BR Skirt นะครับผมโซนมหาชัยพระราม2นะครับ ประมาณนี้นะครับ Almera Drive68 Plus วันนี้เราก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ